ด่วนแม่สั่งลุย คำนี้กลายเป็นวลีที่แฟนบอลไทยพูดถึงกันสนั่นโซเชียล เมื่อกระแสฟุตบอลซีเกมที่กำลังคุกรุ่นกลับมาอีกครั้ง ทีมชาติไทยชุดล่าเหรียญทองถูกจับตามองอย่างหนัก โดยเฉพาะเมื่อมีการประกาศรายชื่อผู้เล่นที่เตรียมเข้ามาเสริมทัพอย่าง เอริค คาห์ล แบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนที่แฟนบอลเรียกว่า ของขวัญปีใหญ่สำหรับทัพช้างศึกข่าวนี้ทำเอาวงการลูกหนังเอเชียต้องสะเทือน โดยเฉพาะคู่แข่งสำคัญอย่างเวียดนามที่ถึงกับร้องจ๊าก เพราะรู้ดีว่าการเจอกับไทยครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บรรยากาศทีมชาติไทยเตรียมบอลซีเกมรอบนี้เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและแรงผลักดันแบบสุดใจ รู้ดีว่าทุกความคาดหวังทุกสายตาทุกเสียงเชียร์กำลังรอให้ประเทศไทยกลับมาครองบัลลังก์เจ้าอาเซียนในมหกรรมนี้ให้ได้อีกครั้ง สิ่งสำคัญคือคำว่า แชมป์เท่านั้น เพราะนี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดา แต่มันคือศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งประเทศ ความสำเร็จที่ทุกคนรอคอยจะต้องถูกนำกลับบ้านให้ได้ หลายคนอาจคิดว่าไทยเคยได้มาแล้วหลายครั้ง แต่โลกฟุตบอลมันหมุนตลอดเวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซียล้วนยกระดับขึ้นแบบน่ากลัวซีเกมครั้งนี้จึงเหมือนบทพิสูจน์ครั้งใหญ่ เอริค คาห์ลดาวเตะจากเอเรดิวิซีลีกของเนเธอร์แลนด์ กลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเวลานี้ หลังจากเจ้าตัวตอบรับโอกาสรับใช้ชาติจากฝั่งไทยอย่างเต็มใจ พร้อมถูกมองว่าเป็นตัวแทนแบ็กซ้ายอนาคตไกลที่ทีมชาติต้องการมานาน ความสามารถของเขาไม่ใช่เพียงแค่เกมรับเหนียวแน่น แต่ยังเป็นผู้เล่นที่เติมเกมรุกได้จัดจ้าน เปิดบอลแม่นยำพลังวิ่งไม่มีหมดแถมยังมีประสบการณ์เวทีระดับยุโรปที่แข็งแกร่ง สิ่งเหล่านี้คือของแรงที่ช้างศึกต้องการ แฟนบอลเวียดนามจำนวนมากเริ่มออกมาคอมเมนต์ในโซเชียลว่าการเสริมทัพของไทยครั้งนี้ อันตรายกว่าเดิมหลายเท่า เพราะที่ผ่านมาไทยเองมีศักยภาพสูงอยู่แล้ว หากเพิ่มผู้เล่นระดับยุโรปเข้าไปอีก คู่แข่งอาเซียนคงต้องลุ้นหนักกว่าเดิม ความรู้สึกหวาดหวั่นนี้เริ่มขยายวงไปเรื่อยๆยิ่งเมื่อสื่อท้องถิ่นของเวียดนามพาดหัวข่าวแรงๆว่าไทยแลนด์กำลังเรียกคืนตำแหน่งราชาอาเซียน ทำให้แฟนบอลเวียดนามจำนวนหนึ่งถึงขั้นบอกว่า ปีนี้อาจไม่ใช่ปีของเราแล้วก็ได้ นั่นแสดงให้เห็นว่าแค่ข่าวเสริมทัพชื่อเดียวก็สั่นความมั่นใจของคู่แข่งได้แล้ว ในขณะที่แฟนบอลไทยเองก็ตื่นเต้น มั่นใจและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถึงเวลาทวงคืนทุกอย่างที่เคยเป็นของเราแล้ว หลายคนมองว่าทีมชุดนี้มีความลงตัวมากกว่าเดิม ทั้งพลังหนุ่มไฟแรงและความกระหายแชมป์อยู่เต็มพิกัด ที่สำคัญทีมได้เรียนรู้จากความผิดพลาดที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกมรับที่เสียประตูง่าย หรือเกมรุกที่ยังไม่เฉียบคมพอทุกอย่างกำลังถูกปรับอย่างเป็นระบบภายใต้แนวคิดใหม่ที่เข้ากับฟุตบอลยุคสมัย นักเตะหลายคนเปิดใจอย่างตรงไปตรงมาว่า ความกดดันครั้งนี้ยิ่งใหญ่แต่พวกเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นภาระ กลับเห็นมันเป็นแรงผลักดันที่อยากทำเพื่อครอบครัว เพื่อแฟนบอลเพื่อสโมสรที่ปลุกปั้นมาและที่สำคัญเพื่อศักดิ์ศรีของประเทศไทย ทุกครั้งที่สวมเสื้อทีมชาติและตราช้างศึกอยู่บนอก นั่นหมายถึงความรับผิดชอบที่ไม่มีวันปล่อยวางได้ง่ายๆ จึงไม่น่าแปลกเมื่อข่าวการมาของเอริค คาห์ลจุดไฟให้ทีมลุกโชนยิ่งขึ้น แฟนบอลจำนวนมากเชื่อว่า แม่สั่งลุย ที่เป็นวลีไวรัลนั้นสื่อถึงความหมายลึกซึ้งว่า มุ่งมั่นเต็มที่ไม่มีถอยและไม่มีข้ออ้างไม่มีใครอยากเห็นน้ำตาความผิดหวังอีกแล้ว รอบนี้ต้องเป็นชัยชนะเท่านั้นไม่ใช่เพื่อตอบโต้ใครไม่ใช่เพื่อแก้แค้นแต่เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าไทยคือชาติที่คู่ควรกับคำว่าเบอร์หนึ่งอาเซียนของจริง ในด้านคู่แข่งหลักอย่างเวียดนาม พวกเขาเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยทุ่มเทจัดเต็มเหมือนกันเพราะรู้ดีว่าไทยคือคู่ต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหากต้องการรักษาศักดิ์ศรีฟุตบอลของตัวเอง แม้เวียดนามจะมั่นใจในระบบและพัฒนาการของทีมรุ่นใหม่ แต่พวกเขาก็ยอมรับว่าศักยภาพโดยรวมของไทยดูครบเครื่องและน่ากลัวกว่า ยิ่งมีนักเตะที่ผ่านระดับยุโรปเข้ามาเติมเต็มแบบนี้ การป้องกันแชมป์หรือแย่งแชมป์จากไทยไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เวียดนามหวั่นใจคือความเฉียบคมของนักเตะไทยในช่วงหลัง ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเป็นทีมที่เข้าขากันดีขึ้น หรือการประสานเกมรุกที่มีความสร้างสรรค์มากกว่าเดิม ทุกคนดูมีความมั่นใจและความพร้อมเต็มร้อย การมาของเอริค คาห์ลเหมือนเป็นการปิดจุดอ่อนสำคัญของทีมชาติไทยได้ชนิดลงล็อกพอดี เวียดนามจึงต้องเริ่มคิดแผนรับมืออย่างหนัก อย่างไรก็ตามฟุตบอลไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง แต่คือการทำงานร่วมกันทุกตำแหน่งต้องเดินไปพร้อมกันเป็นหนึ่งเดียว ซีเกมครั้งนี้จึงเป็นสนามทดสอบว่าความสามัคคีและคุณภาพของทีมชาติไทยจะโดดเด่นแค่ไหน การเตรียมทีมอย่างเน้นย้ำซ้ำๆการทำงานเชิงลึกและเจาะรายละเอียดทุกจุดกำลังเกิดขึ้นที่แคมป์เก็บตัว นักเตะถูกผลักดันให้ไปไกลกว่าขีดจำกัดของตัวเอง เพราะพวกเขาต้องการส่งสัญญาณให้คู่แข่งรู้ว่าไทยพร้อมรบเต็มรูปแบบแล้ว เอริค คาห์ลเองก็เปิดใจอย่างอบอุ่นว่า เขาไม่ได้มาเพียงเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้ตัวเอง แต่เพื่อช่วยผลักดันทีมชาติที่เขารู้สึกผูกพันมาตั้งแต่เล็ก แม้ว่าจะเติบโตในยุโรปแต่ความเป็นไทยอยู่ในเลือดเนื้อ และแม่ของเขาคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมวลี แม่สั่งลุย จึงเข้ากับเรื่องนี้อย่างน่าทึ่ง เพราะมันสะท้อนถึงความรักความผูกพันและความตั้งใจเพื่อครอบครัว